วัวตัวเมียนะครับข้ามด่านบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับไทยบ่ให้วัวตัวเมียข้ามนะครับ ขอให้เป็นตัวเมียนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ข้ามบ่ได้เลยนะครับนะ นะครับตัวเมียข้ามด่านบ่ได้พี่น้องก็เลย เงียบนะครับวัวตัวเมียจะเงียบนะครับนะ วัวผู้นะ ขายดีนะครับวัวผู้ไต่หมื่นหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าสี่สามหมื่นกว่าที่ขายดีนะครับนะ ส่วนข้อมูลนี่ ด่านบ่ให้งัวตัวเมียข้ามนี่ ไม่มีกำหนดนะครับนะบางคนก็ว่าสิบสี่มื้อบางคนก็ว่าเคยมีแหละครับแบบนี้นะครับนะปีที่แล้วนะครับ ก็เกือบเดือนนะครับนะปีที่แล้วเกือบเดือนนะครับนะ อ่าจังไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกที่หนึ่งนะครับแต่งัวตัวเมียเงียบ
ครับครับการบ่ได้มาครับครับพี่ครับผม
<laughs> หาพี่น้องนะครับน้าในห่างเพชรบุรีลพบุรีนะครับมาซื้องัวผู้นะครับนะ ตัวเมียก็เป็นนายฮ้อยทางอุบลนะครับเป็นซื้อไปขายตลาดวาริน ร้านค้าเปิดหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเขามาหลายๆนะครับพี่น้องนายฮ้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกอำเภอนะครับ ไผ่บึงขุขันขุนหาญหมู่นี่นะครับ ศรีรัตน์เบญจลักษ์หมู่นี่ พายุนะครับนะ โน่นคูนกันทะลักหมู่นี่เอางัวเขามาหลายๆพี่น้องร้านค้าเปิดครบหมดเลย นะครับถ้าแต่ลูกค้าอยู่ นี่ร้านนี้ก็เปิดแล้ว ตอนนั้นก็ซื้อขายวัวผูกันอยู่พี่น้องนะครับคึกคัก ไก่ เอาพี่น้องเขามาหลายๆเนี่ย เดี๋ยวแทงงัวกับควายไปให้เบิ่งสี่ห้าตัวไปละ อืม มาดูเก้หน่อยไปได้กินครับ
ปิ้งไก่บ้านนะคะมื้อนี้
โอ้ไก่บ้านโอ้เนาะ
จ้าไก่บ้านค่ะมื้อนี้
อืม
ไก่บ้านค่ะไก่บ้าน
เอาพี่น้องนะครับเริ่มคึกคักแล้ว เอางัวเขามาหลายๆเนี่ยเขามาหลายๆเนี่ยพี่น้อง <laughs> ยายหน่อย นี่คือร้านยายหน่อยนะครับเปิดแล้วเขามาหลายๆเนี่ยเด้อพี่น้องนะครับอยู่ทาง โอ้แกงหน่อไม้สิเห็ดปวกพี่น้อง <laughs> พี่น้องนะครับในห้อยทั้งขู่ขู่ขันขุนหาญไผ่บึงนะครับศรีรัตน์พายุหมู่นี่ นะครับโนนคูนเบญจลักษ์แถวศรีเกตนะครับกันทะลักพวกนี้นะครับ นะครับเริ่มคึกคักนะในห้อยเขามาซื้องัวผู้หมื่นกว่าบาทนะครับผู้รถหกล้อแล้วก็สองหมื่นกว่านะครับ แต่ในห้างเพชรบุรีก็มานะครับผมหมื่นกว่าบาท นะแข่งขันกันดูเดือดนะครับแล้วก็ ตอนนั้นเป็นในในห้อยทางอุบลนะครับซื้อครับเพิ่นซื้อไปขายจากอำเภอวารินครับ เอามานี่มีราคาแน่นอนพี่น้องอ่ะนี่คือร้านยายหน่อย แกงเห็ดปวก โอ้พี่น้องเขาไม่หลายเด้อพี่น้องฮะ ในห้างเขามาซื้ออยู่เด้ เริ่มคึกคักนี่ร้านยายไผ่นี่ ยายหน่อยลงทุน หกหกพัน นี่ร้านยายไพ่ลงทุนหมื่นหนึ่ง <laughs> เอาพี่น้องเขาไม่หลายเดี๋ยวผมสิลงเร็วๆเลยนะครับพี่น้องในห้อยอยู่ศรีสะเกษนะครับนะอยู่คูขันขุนหาญมื้อนี้ไผ่บึงนะครับนาโนนคูนพายุศรีรัตน์เบญจลักษ์มื้อนี้กันทะลักษ์มื้อนี้นะครับ นี่นี่เขาเหมางัวผูนี่ครับนี่นี่นี่งัวผูพี่น้องหมื่นกว่าบาทเอาเขามาโหลดนะแล้วก็มีในห้อยทางอุบลนี่ครับเพิ่นซื้อไปขายที่ตลาดวารินนี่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 เริ่มคึกคักเลยพี่น้องส่วนราคางัวผมทายให้เบิ่งหลายสี่ตัวจังไหนสี่ตัวเท่าไหร่ <laughs> โอ้ตัวละเก้าพันบาทนะห้อยเพชรบุรีเหมาเก้าสี่เท่าไหร่เก้าสี่ <laughs> เก้าสี่สามสิบหกนี่สามหมื่นหกตัวละเก้าพันบาทงัวผูนะครับนายห้อยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่น้องงัวผูหมื่นกว่าบาทนะครับได้ขายพี่น้องเอาของมาเด้อนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวเมียครับนายห้อยเป็นตัวเมียสองหมื่นสองพอดีมีเอาเข่าตัวหนึ่งนะครับเล่นทายไปก่อนประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับนะเหยียดเหยียดก็ร้อยสามสิบอยู่สองหมื่นสองหาพี่น้องเนี่ยงวผูนะครับตอนนี้แม่ผูหมื่นกว่าบาทนะเถ้าแกมาจากลพบุรีนะครับเป็นมาซื้องวผูหมื่นกว่าบาทครับแล้วก็นี่ก็ผูนะครับนี่ผูสองหมื่นกว่านะครับนะรถหกล้อคันนั้นผูสองหมื่นกว่าเฮ้ยนายห้อยมันก็ต่อรองงวผูกันอยู่นะครับสองหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับนะขายดีนะครับตลาดเริ่มคึกคักแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวผมสิลงเร็วๆก็เอางัวเข้ามานะครับนะพี่น้องทางอ่าขุขันขุนหาญไผ่บึงกันทะลักโนนคูนมื้อนี้นะครับนะศรีรัตน์พายุมื้อนี้พี่น้องศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองมื้อนี้เอางัวเข้ามาตัวนั้นง่วยหล่นนะครับนะงัวผู้นะครับร้อยหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยมีคนเข้ามาซื้อนะครับนะงัวอ้วนนะครับในห้อยทางอุบลก็เข้ามาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทางมุมพุ่นอ่าพี่น้องพาเบิ่งราคาวัวผู้เนี่ยตัวนี้นะครับห้อยไทยเพิ่นให้หมื่นห้านะครับหมื่นห้าสูงร้อยสามสิบหกสามเจ็ดนี่แหละครับนะส่วนอายุนะครับประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนมันนะครับสีบักตาลสุกหูถึงปากพอดีนะครับได้หมื่นห้าแต่เพิ่นยกคู่ดอกพี่น้องนะครับแต่อายแล้วโอ้แสงคือเป็นสีน้อยเนาะนี่พี่น้องต้องใช้ต้องไปหันไปโอ้ขายแล้วด้วยได้กันแล้วพี่น้องนะได้กันแล้ว เงินตัวนี้สองหมื่นเนี่ยหูถึงปากพอดี รูปหล่อเอาพี่น้องพอที่ลงให้เร็วๆกันแล้วกันนะครับนะลงให้เร็วๆกันแล้วกันเอาพี่น้องทางขุขันธ์ทางไผ่บึงนะครับขุนหาญนะครับ พี่น้องอำเภอเมืองอำเภอพายุอำเภอศรีรัตน์บุนี่พี่น้องจังหวัดศรีสะเกษนะครับเอาวัวเขาแยกกันช่างเนี่ยเลยพี่น้องนะครับ ตลาดเปิดตลาดของกินของอยากนะครับนะร้านค้านะครับนะมาทุกร้านเลยพี่น้องคึกคักนะครับนะคึกคัก ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ดสามแปดนี่แหละครับนะอายุสิบสี่เดือนประมาณนี้นะครับงวดปีหนึ่งพี่น้อยก็ดีแน่อยู่พี่น้องนะครับตัวนี้ประมาณสิบสี่เดือนสิบห้าเดือนเนี่ยนะครับนี่งวดผูนะครับงวดผูเนี่ยตัวนี้ได้สองหมื่นโอ้แสงขึ้นไปสีน้อยเนาะเอาว่าเป็นหยังพี่น้องเบิ่งได้อยู่นะเน้นให้พี่น้องเอางัวเขามานะครับงัวผูหมื่นกว่าบาทนะครับนะรถมาซื้องัวผูหมื่นกว่าบาทในห้างลพบุรีนะครับนะสีแดงๆแล้วก็มีงัวผูร้อยหมื่นกว่ากันนะครับ ในห้างจากเพชรนะครับนะพูนมาซื้ออยู่นะบรรยากาศซื้ออยู่พุ่นงัวผูจะมาดีกว่านะครับนะส่วนงัวอ้วนนี่ต้องรอต้องรอเวียดเบิ่งที่เขาเวียดไปร้อยเอ็ดหลายนะครับเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเวียดสิมาแน่บ่นะครับแต่ตอนนี้งัวผูยังมาแห้งครับแล้วก็